โลอันเนี้ย9 โล
จ้ะ
แต่ตอนนี้
ไม่รู้ใส่เพลงอะไรคุณแม่ดีน่ารักน่ารัก
เป็นคนตลกจริงๆเราแต่งหน้า
น่ารักชิบปุ้งเลยไม่เจอกันแต่ชิบปุ้งเลยหนูจะใส่เพลงนี้ให้นะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ว่า แป๊บนึงนะพี่ เหมือนแต่งสองคนเลยอ่ะพี่ที
ฮะ มันแตกสองคน
อะไรคุณแม่ขนตาหนูหลุดเลยเนี่ยตรงหัวมันเลยเดี๋ยวค่อยใส่ให้หนู
เออพี่จะติดมาติดมา ครบอยู่เล่นสองเรื่องป่ะ
ใช่
โอเค
ก็เอาเรื่องแรกก่อน
มันต้องใส่เยอะ
ใช่9 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลั่นกองรบกัน